น้าขอถามกำเต๊อะ ตะคืนนี่ไผตี๋ฮาบ่ะ ตีตีเข้าปากเนี่ย ปากฮาบุญบ่บองหมดอ่ะเนี่ย กินข้าวบ่ได้อ่ะ ตะคืนฮามองหาจำหน้าคิงบ่ได้บ่ได้เนอะ ถ้าหาจำหน้าคิงได้นะเหลียวนี่วันนี้เลยมาประกาศว่าไผที่ตีฮาตะคืนจนปากปองเนี่ยมารายงานตัว ตะคืนนี้ฮะตั้งใจว่าฮะจะไปกินเหล้าแล้วฮะจะเข้ามาชาฮะจะหยุดเหล้า แล้วก็ตีฮะตีที่ปากเนี่ยฮะกินข้าวว่าบ่ได้ฮะเป็นโรคกระเพาะว่าอย่าไปเอ็นดูฮะกะ วันนี้ฮะไปวัดบ่มได้ฮะอายให้ทุกเจ้าอ่ะ โอ้กินเขาก็เกินไว้มาสี่คนห้าคนไอ้ขี้เหล้ารุ่นน้องตีฮะตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับฮะจำไว้บ่บ่ได้ แน่จริงออกประชาแล้วเจอกันบ่บ่ะ ออกประชาแล้วเจอกันเลย ฮะพิษใจอ่ะฮะจะไปตั้งหาเข้าฮะกับบ่ได้ฮะไอ้ให้ตุลุงอ่ะปากเขาเนี่ย เจ๊โอ๊ตอ่ะ บ่ะ จำไว้นะบ่ะ วิ่งไปไหนออกประชาแล้วป้ากันใหม่